เคยกินของอร่อยที่กินแล้วรู้สึกเหมือนรุ้งจะพุ่งออกจากปากปะแกฉันไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาบรรยายความอร่อยของร้านนี้ดีเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นร้านอาหารที่เหมาะกับเพื่อนกับครอบครัวใครที่ต้องการมาจัดเลี้ยงหรือเปิดห้อง วี ไอ พี เป็นส่วนตัวเนี่ย พี่เขาก็มีให้ด้วยนะ แล้วแต่ละห้องก็คือมีเครื่องเสียงให้ด้วย ที่ร้านครัวคุณจี๊ดอรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว เราชอบตรงที่พี่เขาใส่ใจในการทำอาหาร ใส่ใจในการเลือกวัตถุดิบมากๆ กินแล้วรู้เลย เพราะนอกจากรสชาติความอร่อยที่ลิ้นสัมผัสรสได้แล้วเนี่ย ยังมีเรื่องของความสดเด้งของวัตถุดิบด้วยนะ อย่างเมนูไข่ตุ๋นเครื่องแน่นชามนี้ ไข่ตุ๋นเนื้อละมุนละเอียดมากๆ เมนูข้าวคลุกกะปิ เมนูทานง่ายได้เร็วทันใจ รสชาติอร่อยหอมกลิ่นกะปิ เครื่องเคียงกุนเชียงก็ส่งตรงมาจากเยาวราช เมนูที่เป็นเนื้อปลาต่างๆ ก็หอมกลิ่นเครื่องปรุงวัตถุดิบ อร่อยไม่คาว สดร้อนคล่องคอ กินกับข้าวสวยยิ่งฟิน ส่วนเมนูที่เป็นหม้อไฟและเมนูก๋วยเตี๋ยว พี่เขาก็มีให้เลือกทั้งเนื้อและหมู น้ำซุปเข้มข้นกลมกล่อมลงตัว กินกับลูกชิ้นราดน้ำจิ้มแซ่บๆยิ่งฟิน ตบท้ายด้วยขนมถ้วยตาลโตนดยิ่งอร่อยแบบเต็มสิบไม่หักและเมนูอื่นๆ อีกเพียบมาเลยที่ร้านครัวคุณจี๊ดอรัญประเทศสระแก้ว